สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมไม่หนีเรามาอยู่กันที่บ้านเสมอใจครับผมณดินแดนสารคามเอาอย่างศรีสะเกษครับวันนี้เรามางานงานเลี้ยงครับผมงานเลี้ยงงานแต่งครับนี่มาดูมาดามจีนะครับเฮ็ดเฮ็ดยังครับผม สวัสดีครับผม
คั่วพริก สวัสดีค่ะคั่วพริกค่ะ
ดูแว่นแว่นตาสีดำไม่ใช่อะไรนะแดดมันแรงโคตรครับนี่แก๊สต้องเป็นแก๊สแบบนี้แก๊สแบบอ่าโต๊ะจีนกันเลยแก๊สงานวัดอ่า วันนี้จะมาทำเมนูอะไรครับ วันนี้
กินข้าวเช้าค่ะ
วันนี้ทำเมนูกินข้าวกันเนาะ
ค่ะ
ก็ทานข้าวกันก่อนอันนี้ครัวพริกครับผม อ่า เดี๋ยวเราเริ่มอ่าออเดิร์ฟด้วยเมนู
ตำทะเลเดือด
ตำทะเลไม่เดือดนะแต่ขี้แตกครับผมแสบท้องลำไส้ทะลุปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับพริกเอ้ยพริกครึ่งกิโลไปแล้ว
ดีนะจีไม่ ดีดีนะจีไม่นั่ง
อันนี้
ไม่งั้นถ้าจีนั่งจีจบเลย
มาดามถอกแว่นนะฮะ จะได้รู้ว่าโลกมันสดใสกันเยอะ อันนี้ของที่เตรียมมาวันนี้
ไม่ แดดแรง แดดแรง
นี่ครับ แม่ยาตั้มก็มาครับวันนี้แม่ยาตั้มมา มาเป็นอันนี้ครับ มาเป็นโค้ชครับผมโค้ชอ่า
เรามานั่งให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ อากาศร้อนครับผมอีสานใต้ครับ ร้อน
เราจะตำถาดทะเลเดือด
อืม
ตำถาดทะเลเดือด
กินกันยาวๆไปเลยนะครับ กินแล้วก็จวด
อืมเปรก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 
นะ
เอาไปแบบธรรมดาเนี่ยเนี่ยตัวนี้เจ้าเลยเลยบริตัวนี้เจ้านั่งสิ
อะเรามาดูโซนนี้ครับ
ไปแทนเองที่เคยใจ
เอ้ยถ่ายรูปแล้ว
แต่รู้แล้ว
โอ้
แม่แม่นั่งทานหมากกันนะ
โอ้ เฮ็ดคือหลาย
โอ้มีหลายอย่างนะฮะเนี่ยนี่
เจ็บขา
โอ้
โอ้ย
ผมจะเอาไปลงใน
เออ
YouTube
เว้ย
โอ้ยมันแต่คนสวยแถวนี้
คืออ่ะ
แม่
โอ
แม่สวยกลัวเด้อนี่พับขาบ่ได้
้ย
โอ้ย
อาสยงอะไรในบ่ภาพเด้อค่ะ
ทั้ง ทั้งสวยและอายุยืนนะแถวนี้นี่อืม
ธรรมาสพัตมาศนั่ง
แม่สวยกว่าเขา
อืม
ธรรมาส
นี่นางพับขาบ่ได้เลย
ถ้าใครอยากเห็นนี่ต้องกลับมาบ้านเท่านั้นเนาะอืมถึงจะได้เห็นเนี่ยอยู่กรุงเทพกรุงไทยไม่ได้เห็นได้เนี่ย
นี่ไปเฮ็ดขนมเมื่อวานในไทยให้เขาใส่กระจกให้นี่จะให้
อืม
ลูกหลานเบิ่ง
อ
ไปเฮ็ดขนมอืยู่อบตหมู่บ้าน
ม ครับ
ยายไปเฮ็ดสี่โมงแรงได้มา
โอ้
ไอแต่เช้า
ขนมอะไรครับแม่
ขนมเปียกปูนแต่มันเฮ็ดมีอันนี้นะ
เปียกปูน เป็นแบบบ้านๆเหรอครับเป็นแบบบ้านๆอ๋อกลุ่มแม่บ้านเหมือนอ่า
กลุ่มแม่บ้านเพิ่น
บ่มันนี่มันเป็นผู้พิการ
อ๋อครับ
บ่แม่นกลุ่มแม่บ้านดอกอบต
ผู้พิการไป
อบต
เขา
อบรม ไปอบรม
จัดเอาไปอบรมเฮ็ดขนม
อืม ครับ
ไปเฮ็ดหลายเทื่อไปเฮ็ด
ครับ
ยาโม แล้วก็ไปเฮ็ดดอกจัน
อืม
แล้วก็ไปเฮ็ดขนม ไปหลายเทื่อเลย
อื ม โอ้ดีนะนะเขาเรียกว่าเป็นอันนี้อสมไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
บ่
ไอ้เขาเรียกว่าโอท็อปเหรอแม่
ก็ไปอบตเขาอันนั้น
อ๋อกบตเขามีเหมือนแบบว่า
เออเขา
ให้เรากิจกรรมเนาะกันเนี่ยนะครับผมโอ้ดีนะ
อันนี้เป็นผู้พิการนี่แต่บ้านนี่
อืม
สามคนไปเมื่อวาน
อืม ครับผม
แต่บ้านนี่ได้สามคน
ครับ
แต่บ้านอื่นก็มีหลายอยู่
อ๋อ นี่ทำอันนั้นใช่ไหมแม่หมากผู้เหรอกันเลย
จ้ะตามมาปู
อืมงานแต่งครับ
เอาไว้เส้น
เป็นเส้นงานแต่ง เส้นคนเมา
เส้นให้เพิ่นเปิดเครื่องเปิดหยังน่ะนะ
ซึ่งยาที่ยาทางนี่
เนาะครับผม
อืม
ยันเขาทำหากิน
เนาะ
เฮ็ดไว้แล้วแล้วก็
เฮ็ดหยัง
นี่ครับ
แล้ว
คือจังแซวซะเพิ่นเฮ็ดหยัง
นี่ครับ
เออเพิ่นก็ตาม
กันย่านเพิ่นถาม
เปิดเครื่องเดี๋ยวก็
อ่าเนาะแม่นครับ
เจะที่เจะ
เป็นนั่น
นี่
ทาง
เป็นนี่อีกละ
คันบ่บอกเพิ่นกล่าวเพิ่นเพิ่นก็หักคอหักหยังหมดนั่นเอง
แม่น
เออ
วัฒนธรรมเนาะเขาต้องเขาก็ถือเนาะครับผม ต้องทำตามประเพณีนั่นแหละเนี่ยดีแล้วครับ นี่ครับบานๆนะครับแล้วกลับไปฝั่งนู้นครับผมกลับไปฝั่งครัวแล้วจัวเดี๋ยวยาวครับแค่วันนี้ขอโทษขออภัยด้วยครับคลิปมันจะยาวนิดนึงนะครับผม
เนี่ยครับ
เอ้า
กับนายจงดี้เทิน
โอ มาเจอคนดังแล้ว
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม
เอ้ายังไม่ได้แล้วมามาถูกได้ไงมารู้ได้รู้ได้ไงผมอยู่นี่ครับ โอ้
ตามตาม
อ๋อ
มาตาม location มา
ผมก็ไม่ได้แชร์ location นะครับ
นี่ครับนายจงดีเทินครับผม
นี่แหละคนดังก็อย่างเงี้ยแหละครับก็อย่าใช้ไม่ใหญ่ตามเนาะมาเป็นอ่า
ตำถาดทะเลเดือด
สักขีพยาน <laughs> งานแต่ง
งานแต่งครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นเมนูแรกของ
เดี๋ยวแรกมาที่มาถึง
ของเช้านี้
ของของของ
ของงาน
ยังไง
เศร้านี่ อันนี้คือเป็นกับกับ้อาหารเศร้าครับพี่น้อง
เหมือนหมีอู มัน
ผงชูรสโลนึง เราใส่ไป ใส่ไปหมดเหลือครึ่งนึงอ่ะ
โลนึงแต่ใส่ไปโลครึ่งเลย <laughs> โลนึงไม่พอเนี่ยปลาร้านี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแก๊สแบบเปิดยากดิเป็นแก๊สต้องสองคน เดี๋ยวให้ไปตามจับข้างล่างอ่ะ
มันไปเอาสองตีนหัวหนุ่มมา
นี่ระวัง
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับโซนนี้ก็เป็น
จะทางนี้
โซนอ่าเขาเรียกว่าโซนโซนครัวนะครับ
ตรงครัวครัว
แม่แม่ครัวแม่ล้างครับ ทางนี้ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ ใช้ใช้แรงงานคนครับทางฝั่งนี้นี่บ้านๆเนาะมีอะไรเขาก็มาช่วยเหลือกันนี้แหละครับบ้านๆเรา
ลืมเอาปลาร้าแม่คนนั้นมาด้วยอ่ะ
มีเลยปลาร้า
ฝั่งนี้ก็เพื่อนบ้านครับ คำรัวโอ้มาศรีสะเกษพริกกระไรครับผมพริกก็เหนียว
ต้มแกงไฟได้เยอะมากเลยนะ
ทุกที่นี่มีของกินหมดครับนี่
เย็นมานี่เย็นมานี่
อ่ะมาเดี๋ยวมาต่อกันตรงนี้ครับ
ไปเย็น
โอ้ดูปลาร้าจวดจานมาก
แต่พี่เย็นกินทางนั้นตั้งนานนะ
มาใส่ไปสักป้างหนึ่งนะ
น้ำร้อน
พี่ชัย
ปลาร้าจะป้างหนึ่ง
ปาด
โอ
เข้ม้ข้นมาก
ย ไปประเดี๋ยวผักชีปักไงพี่น้องมึงรถเนี่ย
จวด
จวด
กระบวยหนึ่ง
โอ้ยกับ
โอ้ยกระบวยหนึ่งพอดีเลยพี่
กระบวยหนึ่ง
ตำถาดทะเลเดือด
พอดีเลยขี้แตกพอดีแล้วกระบวยหนึ่งจะท้องเสียเป็นขี้แตกเลยทีนี้วาเลนเนี่ยครับมามวนว่าวหากันครับ อะ
ฟาดมาชิมน้ำมัน
ยอดทีนี้
พี่ชัยมาชิมน้ำ
เอาวันนี้เผ็ดนะ เมื่อวานเนี่ยเผ็ดกำลังดีวันนี้เผ็ดเลยนะฮะเผ็ดมากโอ้ยบีบมะนาวใส่เนี่ยรสเมื่อกี้นี่นึกถึงอันนี้เลย อ่ามะม่วงนานี้น้ำมะม่วงออกเนี่ยทีนี้เสร็จแล้วกินมะม่วงต่อนะ พวกทำกระคงกับข้าวเดี๋ยวค่อยตอนเย็นมันพอมีไฟ
คงเลงคงเลงคงเลง
ย้อนแสงมันจะมืดจังน้อยนะครับ อ่า นี่ใส่เส้นมะละกอบักฮุ้งลงไปนะครับอุ้ยสีสันมะละกองแกงแต่เนาะใจอ้าย
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
เอาหอยแครงตัวลงไปบัดนี้
เดี๋ยวครับ
แล้วเราก็ใส่ถาด
อืมใส่นี่ไปพอดีล้นครกพอดีเลยนี่
ใส่ถาด
พี่
โคกมันเป็นน้อยๆได้เนี่ยโคกแบบใหญ่นึงโอ
มะละกอ
ครบประจำ
้ นี่ทะเลนี่มันจะมีน้ำเอาเฉพาะตัวมันเนาะ
แต่เพราะตัวน้ำแห้งถาดมะละกอเราก็ใส่อย่างนี้ค่ะ
อืม
สุดยอดเลยตำทะเลเดือด
เดือดตรงไหน
นี่แหละ
เย็นขนาดนี้
ตำถาดทะเลเดือด
เดือดนั้นต้องไปตั้งเตาแก๊สนู่นแล้ว
นี่แหละเดือดของแท้เลยเนี่ย
เฮ้ยมีแต่เนี่ยมันแรงวันจะเดือดแล้วเนี่ยตามชาเนี่ยแรงวันมาแล้ว
จนกลัวจะได้กินนี่กล้ามขึ้นพอดีแล้วพี่น้องมันไหลมันล้นโคกเลยเนี่ย
ไม่ได้ใส่ข้าวโพดนะคะวันเนี้ย
อืมนี่แหละพอแล้วโอเคพ่อเทเลยจวดเลยทีนี้
จวดเลยเหรอครับ
เจือดพี่น้องเจือดเจือดจวดจวดจวดอือหืออลังการงานสร้างระเบิดระเบ้อ
ครับหมอ มาบาทนี้
อืม
สุดยอดเมนูยามเที่ยงเมื่อเที่ยงแล้วบ๊ายบายแล้ว
หมูอยู่ไปทอดเย็นนะเนี่ยต้องจับขึ้นมาโอเคครับเมนูนี้ประมาณนี้เนาะ
มื้อเช้า
ครับผม
ไม่ใช่เมนูที่จริงมันมีหลายเมนูนั่นแหละครับ
เดี๋ยวค่อยติดตามครับพี่น้อง เอาพอได้
โอเคครับ
ซิมบ่ได้บ่มันซุนแซวกันมื้อนี้
โอเคทีนี้ประมาณนี้แล้วกันไปก่อนครับ กับเมนูบ้านๆสไตล์บองจี้ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับหลังกล้องครับสวัสดีครับ
ทีนี้พี่ชัยพี่ตั้มเตรียม